ก็มาเสียแม่นว่าผมสมมุติเลขออกมาเนี่ยเลขมันอยู่แถวเทิงเนี่ย
ครับผม
อืม
เลขอยู่แถวเทิงมันสิเป็นหลักหลักสิบบนตัวนึงจังซี่นะ
อืม
อืม
บ้านนี้อยู่ใต้มันเป็นหลักหน่วย
เรียกพ่อเขาอยู่ที่เก้าหก
เขาแล้วมีสอง
เออ
เอาแล้ว
เก้าสี่เก้าหกเก้าหนึ่งก็บอกว่ากลับเอาเองเด้อ
เขาคักๆเลยแล้ว
โอ้
บอกหมดคนนี่แหละกลับเอาเองเด้อเลขไหนว่าว่าว่ากลับ
จานไงเนาะ
พ่อถือว่า
ขันมามันบ่ถือมันบ่ดีเด้
บนอย่างเดียวนะพ่อเนาะเลขพ่อเนาะ
เออ ก็บ่ได้คูณ
แม่นคัก
กี่งวดแล้วพ่อ
โอ้บ่เลขมันบ่ให้ผิดจักเทื่อเด้ตามเบิ่งอยู่นี่เฮาก็เฮ็ดของเฮาเนาะ
จมหนึ่งแปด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 
อืม
พ่อซื้ออยู่บ่
จมยาวไปเลย
ซื้อบัตรคุณตัวแต่ว่าบ่กลับเลขซื่อๆแนวเลขเขาเบิ่นออกมาเนาะมันไว้มันบ่เบิ่นออกมาจังมันเป็นเลขหาบมันบ่เข้าแล้ว
อุ้ย
ครับ
เลขถือแต่พ่อบ่กลับ
โอ้ย
เดอัน กระดาษอยู่ในหันพ่อให้เก้าหกเลยเนาะ
อืม
เออให้หมู่ไปมีเก้าสอง
โอ้ เก้าหกนั่นแหล้ว
เออเก้าเก้าสองเก้าสี่เก้าหกให้ไป
อืม
ครับ
แต่ว่าเจ้าของปีนท้องซื้อไป
แม่นแม่น
เก่งหลาย
เออ
ไปซื้อหกเก้า
ซื้อหกเก้ากับ
อาจารย์สมปอง
เอ้า
เอ
<laughs> บ่ได้กิน้
ยเป็นบ้าเนาะซั่นดอกมันได้ออกมาเอ้า เรียกก็มาหกกลางนี่เด้มันถูกอยู่บ่ว่าซั่น
เอามันเด็กพ่อให้ตรงตรงเก้าหก
อืม
จังไดจังไปซื้อหกเก้าหั่นนี่
<laughs> ขึ้นไปทั่วที่ทั่วแดนโอ้ยคนช่วยเนาะเด้อเนาะหามเว้ย
แก้มือใหม่เลขถือแต่คนบ่ถือ แต่ว่าพ่อให้อย่างเดียวก็ได้ดอกมันแม่นอยู่บนอย่างเดียวเนาะ
เว้ย
งวดนี้แม่นบ่งวดนี่
โอ้ย
ไหนเอายกยกให้ดูนะงวดเมื่อกี้พ่อ
งวดนี้เอาไหมเจ๋งๆ
มันเคยแม่นมันสิบ่แม่นอยู่บ
โอ่
มันเคยหนีอยู่มันบ่เคย้หนีจักเทื่อ
ใส่ยกให้เบิ่งแหน่ เอ้ยนี่จังไดยังไปซื้อหกเก้าเก้าหกคักๆ
ไหนหันมาทางนี้นะพ่อ
บ่ได้เฮ็ดอีหยังนะดิเดี๋ยวนางโซโล
อืม
อืม
อยู่โอ้ย นายเด้ซั่นดอก
ครับ
เดี๋ยวใจเจ้าของติพ่อ
อืมรู้จักบ่อยู่จักสิเอาตัวใด
เลขถือแต่พ่อบ่นั่นเองเออ
เสียเสียนอยู่นะ
เพราะว่าเฮาอยากได้ของเขาหลายโพดคือว่า
นางเสียเสียนอยู่
มามา
อืม
เสียเส้นแล้วเดี๋ยวนี้
นั่งเสียเส้นอืมเดี๋ยวเด้อ
มันเสียเสียนคน
ไหนพ่อ
พ่อจับไว้เด้อ
นิ่งๆพ่อนิ่งๆนะเด้อ
อยาก อยากได้อยากได้ของเขาหลายๆมันก็เลย
อืม
พาย
แก้มือใหม่ก็ได้ดอกค่ะงวดนี้ได้คือเก่า
มันก็สิ
ครับผม
สิแก้อยู่หลายทางแก้
อ่ะขอหน่อยครับพ่อ
เอางวดนี้ก็พ่อบัดนี้
ทางแก้มันก็สิแก้อยู่นั่นล่ะ
ดาดเป่าไม้เราคำนวณบัดนี้เอาสดๆโลด
ตัวมันว่าตัวเก่าเลยอะเลข หน้าบ่จะเลขเจ็ด
งวดนี้งวดนี้วิ่งอะไรพ่อบน
หาย หายหายหายว่าเลขเจ็ดวันหนึ่ง เจ็ดตัวเดียวบ่มีดอกเขาไปฝังแล้วบ่มี
ไม่มีเจ็ด
เรื่อง
งวดนี้วิ่งอะไรพ่อ
เลขมันมีแปดกับหยังแปดกับแปดกับเจ็ดนี่เลย
งวดนี้นะ
อืม เดี๋ยวจนเต้นเดี๋ยวก่อนจังมันเหลืออยู่หลายมื้ออยู่ดอกเพราะ
ไล่ ไล่เบิ่ง
เออเอาเอาคร่าวๆก่อนนะพ่อเนาะ
ว่าเฮาจังค่อย คร่าวๆไว้ก่อน
ครับ
มันมันบ่เคยหนีมันบ่หนี
อืม
โอ้ยเลขจับได้มันมันนึงว่าเขาอยู่แม่งเอ้ย
โอ้ยคนเสียเส้นผู้ใดบอกให้กลับก็กลับก็บ่กลับไว้ของเก่งหลายมันก็บ่ได้ล่ะ อ่ะใส่ตัวพี่ ไปทางไหนเนี่ย
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เซียนบนก็เข้าเซียนล่างก็เข้า มาบนมาบนเลยเรียกว่าเนาะ
จากเซียนล่างเป็นเซียนบนแล้วนะครับตอนนี้
เซียนบนเลขบนแม่นแล้วค่ะ
เจ็ดแปดแปดเก้าศูนย์
ตัวหนึ่งก็ให้เทเลยเจ็ดแปดอย่างเดียวบอก
บ่
อืม ไปบอกยังสยาม
เก้าหก เก้าศูนย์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  นี่จับง่ายที่ตายก็จะว่าถือน้องเขียนไว้ทั่วครับว่าคนนี้ก็ได้
อืมเดี๋ยว
เอาสองตัวไว้ก่อนเนาะเพราะ
ครับผม
จ้า
ว่าเขาสูตรสูตรหลายสามสี่ห้าคู่มันเดี๋ยว เดี๋ยวมันบ้าเลยนั่นเพราะว่ามันใหม่ๆอยู่มันจะ
เอาข้าวข้าวก้อนก็ได้
มันสิผิดมันเข้าๆแต่ว่าข้าวมันก็บ่ผิดดอกมันบ่เคยผิดจักเที่ย
มันถือสู้งวดอืม
โอ้บ่เคยผิดจักเที่ย
มันบ่เคยผิด
เนี่ยเรียกว่าจับเก้าเทลืออยู่นู่นนึงเนี่ย
อืม บ่เคยผิดจักเทื่อ
งวดก่อนๆก็มาเจ็ด มันยังบ่ถืออยู่เลข เลขออกสี่หกหกหก หกแล้วมันมีเจ็ดกับแปด งวดวันหนึ่งนี่มันจับคู่กันออกงวดก่อน
อ๋อ
งวดนี้มันมีเก้ากับศูนย์ก็เลยว่าเลขมันต้องเป็นเก้าสักอย่างหนึ่งจนได้นะ
หกเจ็ดแปด อืมงวดนี้เลยพ่อ
เอองวดนี้มันมีเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดโอ้วิ่งให้แน่วิ่งเจ็ดกับแปดเขียนลงน้ำแน่
เออ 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 เอองวดนี้มันมีเจ็ดกับแปดแต่ว่าถูกคู่มัน
เออวิ่งเจ็ดกับแปด
อืม แต่ว่าเลขมันมันมันสิเป็นเลขแปดเด้บ่แม่นเลขเจ็ดเด้ ถ้าเบิ่งเลขสุดสุดสุดเบิ่งมันเบิ่งสิอันมันกำลังอันมันอยู่
ใส่ลองจับคู่เบิ่งดู
มันจับคู่กันเบิ่ง หกบ่มี งวดนี้งวดนี้หกตาย หกหกนี่ เข้าไปฝังแล้วหก
อืม
บ่มีบ่มีเลขหกเลยมัน
งวดนี้บ่มีดับตัวใดก็พ่อ
บ่มีเลขหก
ดับหก
เลขบ่มีหกเลย
เขาเอาไปฝังแล้ว
หกเรื่องนี้มันตายเจ็ด
อืม
เอาเกินเกินหน่อยเนาะห้าเที่ยมันบ่ห้าเที่ยมันบ่นั่น
จ้า
เลขถ้ามันเป็นนี่มันจะเป็น เจ็ดสี่ แปดสี่ นี่เลขมันจะเป็นจังซี่ละ
โอ้คือดังแต่เจ็ดสี่เลยมันเนี่ย
เจ็ดสอง
มหันกับเจ็ดสี่เลยมัน
แปดสอง นี่ละเลขที่บนเขาจะมีมีอยู่ที่คู่มันแต่ว่าพันในลบคูณหารออกเลย
บนอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
เออเลขที่บนมีมีซ้ำนี่
อืม
ตัวเลขหกจะไปทำหาตัว ถือยาก
เอามาพี่เอาปลาเดี๋ยวมาอันเฮ็ดใหม่
ถือเอาเขียนเอางาม
วงกลมดีๆกัน
ว่าเลขหกนี่ จะไปถามหาดอกมันบ่มีดอก
วันนี้หกบ่มา
บ่มาเฮ็ดจังได๋ก็บ่มา เพราะว่าเลขตัวตัวมันสิบ่อยู่นี่บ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 ่รู้มาดอก เลขมันเป็นที่ตัว เลขที่ว่ามันมันสิเบิ่นมาหยังก็ช่างถ้ามันเป็นคู่มามันจะออกอยู่ท้ายๆหมู่มันมันบ่ค่อยอยู่เด้ บางหนึ่งคือกันนี่
ครับ
บ่เขียนบัด
บางหนึ่งนี่ เจ็ดกับแปดนี่จังได๋ก็ถอดหัวมาบ่มาบ่มาดอกเลขจังได๋ก็มาบ่ได้
อืมไม่มาจริงๆนะพ่อเนาะ
ว่า เพราะเลขมันเป็นเลขตายมันจับกัน
มี เอฟ ซี ถามมาพ่อแต่ก่อนเป็นเซียนล่างทำไมเดี๋ยวนี้เป็นเซียนบนแล้วพ่อ
แต่ว่าเลขล่างมันสิมีอยู่สิมีสิมีสิมีเบิ่งอยู่ดอกเดี๋ยว
บ่
เดี๋ยวมางวดสิมานี่
อืม
สิเอาให้เบิ่งดอกเลขล่างสิไปเขียนให้เบิ่ง
เพราะว่าช่วงนี้บนมันเดินดีกว่าใช่ไหม
บ่แต่ว่ามันเป็นจังซี่
ครับ
มันจับตัวได้ง่ายเฮาตัวนั้นก่อน
โอ้เอา
เออ
เอฟ ซี ฟังนะครับผม
เออ
คือตอนนี้พ่อมันเน้นบน
แต่ว่ากันเฮาจับไว้จังซี่จะไปซื้อตรงนี่ก็บอกกูเสีย
ครับ
เฮาเฮ็ดได้แล้วก็ไปกลับเอาเองห้าแสนปีนออก
ครับ
คือผู้ซื้อผู้เฮ็ดจังซี่กันไปดันที่หกเก้าพุ่นน่ะ
เออ
อืม
เวลาให้ให้เก้าหกอยู่
ให้ให้เก้าหกเก้าสี่เก้าสองอะไรสามตัวนึงอ่ะเลขบ่ถือมันเป็นได้ว่าเลขมันมาเก้าอยู่แล้วนะ
เออ เจ้าของไปซื้อผิดเอง
เออเจ้าของซื้อผิดเองอยากได้ของเขาหลายๆว่าเดี๋ยวเงินหมื่นเขามันบ่ได้
อืม
โอ้ยหาแดกเมื่ออยู่ได้ขอกินก็เห็นรอยมันเขา
<laughs>
บ่แอบแดกตัวตลอด
เวิร์ดแอดแลด
งวด
อืม
เลขเลขเลขคนนี้มันสิมาแปดละละ
หน้าใหม่
ล้มลงเนาะกูเอาข้อกู
เลขธรรมดามัน
เขาอยู่เด้บ่หันก็ได้
เลขให้มันผิดมันบ่ผิดดอก
กู ข้อกูเฮ็ดจังซี่แม่ข้อกูสิปวด
เฮาจับเลขนี่ผิดยากกว่านี้
โอ้
หัวเวลาโอ้เป็นบ้า
ก็ท่าน สิบอกว่าเลขนี่มันเป็นจังซั่นจังซี่นี่เว้าอยู่ฟังมาเบิด
ครับ
เออแต่ว่าผู้ที่ส่วนเชื่อก็ ก็เลยจำเป็นของของผู้ที่เบิ่ง
อืม
บางหนึ่งนี่เขาได้มานำพาเจ็ดห้า